My student everyone. Today I would like to present you of about the topic pronounce ed ending. สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิฟก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากนะคะ ในเรื่องของการออกเสียงคำศัพท์หรือคำกริยาเมื่อลงท้ายด้วย ed ending นะคะ การเติม ed ลงไปนะคะ การเติม ed ท้ายคำกริยานะคะ มีการออกเสียงกี่แบบนะคะ ออกเสียงอย่างไรบ้าง วันนี้ครูก็มีสไลด์เนื้อหามาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลย แบบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องของการเติม ed ท้ายคำกริยาแล้วเสียงนั้นนะคะ หรือคำนั้นออกเสียงเป็นถึนะคะ ออกเสียงเป็นถึคำกริยานั้นลงท้ายด้วยเสียงอะไรบ้าง มี p p k k c h นะคะ ออกเสียงเป็นชนะคะ แล้วก็ s h ออกเสียงเป็นชชนะคะ แล้วก็ s s ออกเสียงเป็นเซนะคะ ก็คือสอเสือนั่นเอง แล้วก็ออกเสียงด้วย f นะคะ f นะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละคำนะคะเเน้นนะคะว่าเสียงเหล่านี้คือเมื่อลงท้ายด้วยเสียงสะกดเหล่านี้เสียงท้ายเหล่านี้จะต้องออกเสียงเป็นถือเท่านั้นนะคะะตัวอย่างคำนะคะมีดังนี้ค่ะคำว่า stopped stopped นะคะแปลว่าหยุดนะคะคำนี้จะออกเสียงเป็น stopped นะคะต่อมาค่ะลงท้ายด้วยตัว k นะคะออกเสียงท้ายเป็นตัว k นะคะจะออกเสียงเป็นตัวอย่างเช่นคำว่า kicked kicked แปลว่าเตะนะคะ ต่อมา ch ค่ะจะเป็น watched watched นะคะแปลว่าดู sh ออกเสียงเป็น wished wished นะคะแปลว่าหวัง double s ค่ะ kissed kissed แปลว่าการจูบนะคะ F ค่ะ ออกเสียงเป็น laughed laughed แปลว่าหัวเราะนะคะ ต่อมาแบบที่สองนะคะ การออกเสียง ed เป็นเสียง it นะคะ ออกเสียงเป็น it คำกริยานั้นลงท้ายด้วยเสียงเธอแล้วก็ the ค่ะ มาดูตัวอย่างคำกริยากันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำที่หนึ่งค่ะ ลงท้ายด้วยเสียง t นะคะ มีคำว่า wanted wanted นะคะ ซึ่งเสียงท้ายของคำว่า want want ออกเสียงเป็นตัว t นะคะ เมื่อบวกกันกับเสียงเติม ed ออกเสียงเป็น it t บวก it เป็น tit นะคะ ก็จะเป็น wanted wanted นะคะ แปลว่าต้องการ ต่อมาค่ะคำว่า start start เสียงท้ายคือตัว t เติม ed เข้าไปเป็นคำว่า started started นะคะ แปลว่าเริ่ม คำต่อมาค่ะ excited assisted assisted excuse me I'm wrong เมื่อกี้ออกเสียงผิดนะคะ เอาใหม่นะคะคำนี้ออกเสียงเป็น assisted assisted นะคะ แปลว่าช่วย แล้วก็คำกริยาต่อมาลงท้ายด้วยเสียง d นะคะยกตัวอย่างค่ะ for example needed needed แปลว่าจำเป็น คำต่อมานะคะ ended ended แปลว่าสิ้นสุด คำต่อมาค่ะ headed headed แปลว่ามุ่งหน้าไปค่ะ ต่อมาแบบที่สามนะคะ แบบที่สามเมื่อคำกริยานะคะลงท้ายด้วย ed นะคะ ออกเสียงเป็น d นะคะคำกริยานั้นลงท้ายด้วยเสียงอื่นๆที่เหลือนอกจากเสียงที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คืออนอกเหนือจากสองแบบที่คุณครูกล่าวมาเมื่อกี้นะคะ มีเสียงท้ายอะไรบ้างมาดูอ่ามีคำว่า n นะคะ ลงท้ายด้วยเสียง n m v v y b b l นะคะ ทีนี้มาดูว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วยเสียงท้ายเหล่านี้เมื่อเติม ed เข้าไปนะคะ จะออกเสียงเป็น d นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า opened opened แปลว่าเปิดนะคะ ต่อมา
ทำไมไม่เข้าห้องน้ำ
คำว่า seemed seemed แปลว่าดูเหมือนนะคะคำต่อมานะคะที่ลงท้ายด้วยตัว v นะคะ แล้วก็เติม ed ก็จะออกเสียงเป็น lived live.